เมื่อบริษัทมีรุ่นน้องมาใหม่
ว่าไงรุ่นน้องหัวเหลือง มีอะไรให้รุ่นพี่ช่วยหรือเปล่า เอ๊ะ
เฮ้ย <coughs> ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณไปช่วยคนอื่นน่าจะดีกว่านะคะ
อืม ปาล็อกนึกว่าเธอจะทำไม่เป็นน่ะ นึกว่านั่งหลับหรือเปล่านะเมื่อกี้นะ อู้งานนะ
แม้ พี่ไม่จำเป็นต้องห่วงดิฉันหรอกนะคะห่วงคนอื่นน่าจะดีกว่า
อ่าได้เลยอะซีอีโอบอกว่าให้ดูแลรุ่นน้องให้ดีนะ เธออาจจะ
เดี๋ยวตั้งเยอะ
อืม แหมมีแต่คนตั้งใจเสียด้วย ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะหัวเหลืองๆเนี่ย แน่แน่ได้ยินที่รุ่นพี่พูดหรือเปล่าโอ๊ย
ไม่มีใครเห็นซีโอ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับรุ่นพี่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ถามว่ารุ่นน้องชื่ออะไรอ่ะตอบรุ่นพี่สิ เป็นรุ่นน้องนะ
ได้ค่ะงั้นจำให้ดีนะคะ ชื่อคามิเลียซีลอสอเดลค่ะ
อ๋อ โอเคอาเดล แล้วนายล่ะหัวแดงน่ะ เดินมาอยู่ข้างล่างดิคุยกับรุ่นพี่อ่ะขึ้นไปยืนทำไม มา พูดดังๆชื่ออะไร
อิมาสกิเรกิครับ มีปัญหาอะไรครับ
อืม อ๋อ รุ่นพี่แค่สนใจลูกน้องโอ้ไม่ใช่ พนักงานใหม่น่ะรุ่นน้องน่ะ ก็ เคารพรุ่นพี่ให้มากล่ะ อาจจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ
ตัวไหนคะ ข้างบนน่ะ
รุ่นน้องหัวเขียวไอ้คนหัวน้ำเงินไปไหนน่ะ
น้ำเงินหรือฟ้าไหน ผม
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมมัวแต่ทำงานอยู่น่ะ
งั้น ชื่ออะไรหัวเขียว
ชื่อนีออนครับ
เอานี่ไปให้คนอื่นนะ เดี๋ยวสักครู่ นี่คืองานที่มาจากบริษัท พวกนายมีกี่คน
ไม่ทราบนะครับ
อ้าว
สี่ตอนนี้มีอยู่สี่คนอะ
งั้นคืนที่เหลือมาเอาไปแค่สี่อันไปให้คนละอันทำงานนี้ให้เสร็จ แล้วทำดีๆด้วยนะ
มาคุยกันหน่อยสิ
ได้ครับท่านซีอีโอ
เกียนเด็กเกียนงานตัวเองงานตัวเองไม่ให้รุ่นน้องเด็กเกียน
เฮ้ยเอาไปดูเอาไปดูงาน <laughs> เอาไปดูงาน เอาไปดูเขียนว่าอะไร
มันคือแบบว่าเหมือนเป็นงานของฝ่ายการขายแล้วฝ่ายการขายแบบขี้เกียจว่ะรุ่นน้องไปทำดิ
เป็นงานตอบคำถามฝ่ายการขาย
เอา feel แบบบอกงานบริษัทเป็นงานกูเองอะไรเงี้ย
เออ เออ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไม่เลียม แต่นี้ต้อง
ไอ้ไอ้งานดูแลรุ่นน้องก็เป็นงานของรุ่นพี่นะ
ยิ้มไม่ยิ้มเด็กเหลี่ยมเด็กเหลี่ยม
นี่คือ
ยิ้มแม่อยู่ไหม
ใช่ครับ
คือมันเป็นงานของมันเองใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยนี่นะงานของบริษัท ลูกน้อง ต้องดูงานฝ่ายการขายชัดๆบอกงานบริษัท เนี่ย รุ่นน้องบอกกูรับเลยเนี้ยกูซวยเลยเชียร์ส่งก่อน
ก็ทีนะ
25
หัวข้อตอบคำถามจากบริษัท คำถามระหว่างเป็นหัวเหลืองกับไก่หัวแดง เขาบอกเหตุผลหมายเหตุ ของบริษัท ตอบดีๆคำตอบ โอ้ ใครก็ได้ช่วยกูด้วยคือไอเลกีกับนีออนแม่งส่งงานโคตรไวที่เหลือส่งงานช้ามาก
เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นงานก่อน เฮ้ยรุ่นน้อง งานที่สั่งไปเมื่อกี้ใกล้เสร็จยังน่ะท่านซีโอบอกว่าให้รีบเอา
ส่งแล้วน่ะ
ของใครอ่ะ
อยู่ในกล่อง
เลจิ
ของฉันเสร็จแล้วน่ะ
ของผมสิแต่เป็นรุ่นพี่อ่ะพูดดี
เอาไปแล้วนะ
ๆหืม ใครอ่ะ
มีคนเอาไปแล้วนะ
อืม หัวแดงมานี่สิ อ่ากฎบริษัทน่ะต้องเคารพรุ่นพี่อ่ะรู้หรือเปล่านายต้องพูดว่าของผมสิ
อะไรครับ
เข้าใจหรือเปล่านะ
เอ๊ะจากที่ผมบอกเมื่อกี้ผมบอกว่า คุณ ผู้หญิงหัวขาวไม่สิคนหัวขาวคนนั้นเข้าไปแล้วนะ
อ๋อได้ได้
เจ็บระบีเจ็บระวง
แน่ หัวแดงอะ นายทำงานเสร็จแล้วเหรอ
อะไรครับรุ่นพี่ มึงนั่งหาเรื่องไง
นายทำ นายทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม
เจ็บระบีเจ็บระวง
อืมได้ยินที่รุ่นพี่พูดหรือเปล่านะ เออนายหัวแดงน่ะ
อะไรครับ
เลจิใช่ไหมนายทำงานเสร็จแล้วเหรอ
ในกล่องไงครับ
โอ้ อ๋องั้นดีเลย พอดีแบบว่ามีคนเอา ของว่างมาส่งน่ะนายลงไปเอาที่ชั้นหนึ่งหน่อยสิตรงเคาน์เตอร์น่ะเอามาให้ทุกคนแล้วเอามาให้ท่านซีอีโอด้วย
ก็ได้ครับ
อืม เร็วๆหน่อยล่ะ
อ้าวทำไมฉันด้วยเนี่ย
ฉันได้ยินนายบ่นนะ ให้เลยซีอีโอบอกว่าให้ดูแลรุ่นน้องให้ดีนะ เธออาจจะ
ไม่เป็นไร เยอะตั้งเยอะ
อืม
มันแค้นกูสิ
มีแต่คนตั้งใจเสียด้วย
มันแค้นกูสิ
ว่าแต่เธอนายนะ
เปล่าไม่มีอะไร อ่ะเมื่อกี้คำนวณถึงไหนแล้วกูสติหลุดเลย
แน่แน่ได้ยินที่รุ่นพี่พูดหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่มีใครเห็นซีโอ
เป็นส้นตีนอะไร อ่ำ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับรุ่นพี่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ถามว่ารุ่นน้องชื่ออะไรอ่ะตอบรุ่นพี่สิ
ได้ค่ะงั้นจำให้ดีนะคะชื่อคามิเลียซีลอสอเดลค่ะ
เป็นรุ่นน้อง อ๋อ โอเคอาเดล แล้วนายล่ะหัวแดงน่ะ เดินมาอยู่ข้างล่างดิคุยกับรุ่นพี่อ่ะขึ้นไปยืนทำไม มา พูดดังๆชื่ออะไร
เกิดอาการหัวร้อน
อิมาสกิเรกิครับมีปัญหาอะไรครับ
กูลืมใจมันอีที่ เอาไม่มีอะไร
อ๋อ
ค่าต่างๆค่าต่างๆคือค่าอะไรอ่ะของเหรอมันของมันรวมข้างบนแล้ว
รุ่นพี่แค่สนใจรุ่นน้อง โอ้ไม่ใช่ พนักงานใหม่นะรุ่นน้องน่ะ
ค่าต่างๆก็น่าจะเป็นค่าบริการต่างๆเนาะแต่ว่ามันน่าจะเพิ่มงบ
อ่า
ประมาณหมื่น
เคารพรุ่นพี่ให้มากล่ะ อาจจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ
ก็ มันเป็นบวกสิ
แล้วแต่นายล่ะ
เนาะ
ฟ้าน่ะ